สวัสดีค่ะ พี่ ศรีรัตน์นะเพื่อนๆ ยิ้มจะไม่ค่อยออกนะคะวันเนี้ย เศร้าใจ เนาะ นะ เป็นหยังยังเศร้าเป็นหยังยังเศร้าใจมาเบิงเด้อพี่น้อง คุณน่ะมาเบิงพี่น้องเด้อ ฝนตกเมื่อคืนเนาะเพื่อนๆเอ้ยลมมันแรง <coughs> เมื่อวานลมแรงมากนะคะ ลมแรงแล้วก็เมื่อคืนฝนมันตกเนาะเพื่อนๆต้นซูกินี่พี่เนี่ยพับลงไปหมดเลยนะคะ นะก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะตอนมันพับมันหัก อันนี้พี่ก็แปลงเสร็จแล้วเนาะ ตัดใบมันทิ้งไป นะ ไม่รู้จะว่างไงนะเพื่อนๆเนาะ คือซูกินี่เนี่ยใบมันเยอะนะมันเป็น พืชที่ใบเยอะ ใบเยอะใบใหญ่ นะ มันมาเจอช่วงฤดูฝนเนาะ แล้วก็ลมแรงนะมันก็เลย ทำให้มันเสียหายนะเพื่อนๆเนาะ พี่ก็คิดว่ามัน เข้าช่วงเดือน11แล้วเนาะเนี่ยมันก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ มันก็น่าจะไม่มีฝนไม่มีลมแล้วเนาะจริงๆแล้วอ่ะมันก็น่าจะรอดไปแล้วนะจริงๆแล้ว แหมมาเจอเมื่อคืนนะเพื่อนๆเนาะโอ้โห หมดเลยนะใบนี่หักหมดเลยนะ ดีแต่ต้นมันไม่หักลงมานะเพื่อนๆนะเพราะว่าพี่ศรีรัตน์ก็พันมันไว้ ค่อนข้างดีอยู่นะต้นมันอ่ะ แต่ใบมันเยอะ เนาะใบมันก็คงเหวี่ยงทีเนี้ย ก็เลยหัก เนี่ยตรงนี้มันเป็นช่องลมอยู่เนาะ ก็ซัดเอาใบหักหมดเลยต้นนู้นมันก็ยังดีอยู่นะฮะแต่ก็หักไปมั่งนะ เพราะมันอยู่ด้านใน โอ้ยพี่นี่ก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะก็เลยต้องลิดใบทิ้งเนาะ ลิดใบทิ้งแล้วก็ปลูกต้นเข้าไว้นะฮะ แต่พี่ก็มีความรู้สึกว่าถ้ามันปลูกในบ้านเราอะ ถ้ามันใบเยอะมันน่าจะไม่โอเคมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่เสียก็ไม่เคยปลูกนะเพิ่งปลูกครั้งแรกนะฮะ แล้วพี่ก็มาสังเกตดูเนาะ ไอ้ มันออกติดลูกมานะคะแต่มันก็เนี่ยมันก็เหี่ยวไปนะคะเพื่อนๆเนี่ย ฝ่อไปเนาะ อีกลูกหนึ่งก็ร่วงไปละ เนี่ย ก็ไม่รู้จะยังไงนะเพื่อนๆเนี่ย ใครมีความรู้ก็ มาเม้นใต้คลิปบอกพี่ศรีรัตน์มั่งเด้อจะต้องทำแบบไหน ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ดอกตัวผู้ก็เยอะนะ ดอกตัวเมียไม่ค่อยมีหรอกค่ะมีก็นิดๆหน่อยๆเห็นไหมนะ มีลูกเล็กๆเนี่ย พี่ศิรัตน์ก็เลยริดใบทิ้งไปเลย เนาะ เพราะว่าเขาชอบแดดนะ ถ้าใบมันเยอะอย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่น่าจะโอเคหรอก ยิ่งมาเจอลมด้วยนะ โอ้ยนี่ขนาดเราปลูกอยู่ในที่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะลมมันยัง ซัดจนแบบเละตุ้มเปะเลยถ้าเราทำเป็นสวนมันจะได้เหรอ ไม่ได้แล้วเนาะสงสัยมัน ถ้ามาปลูกบ้านเราสงสัยต้องทำโรงเรือนเนาะเพื่อนๆลมมันแรง ไม่ก็ ไม่รู้พี่แล้วก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ภาคบ่ถือ <laughs> บ่อยากสิภาคว่าจั่งซี้เนาะ สายอีสาน บ่อยากสิภาค เบิดอันสิเว้า <laughs> พี่น้องเอ้ยพี่ศิรัตน์นี่มึนไปเลยนะคะเนี่ย บอกไม่ถูกเลย จะรอดชีวิตให้พี่ศิรัตน์หรือเปล่าเนาะ แต่โครงสร้างต้นเขาน่ะดีอยู่นะเพื่อนๆแต่ใบมันเละตุ้มเป๊ะนะพี่ศิรัตน์ก็โอ้ย ตัดทิ้งไปเลย เนี่ย เอาไปทำปุ๋ย จะได้กินสักลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ ดูดิ พริกเพิกนะเพื่อนๆเนี่ยพอมันติดดอกออกผลดีๆนะเพื่อนๆเนาะทำไมมันชอบเป็นแบบนี้นะเนี่ยนะใบมันจะ เนี่ยใบมันจะเหลืองจะเป็นจุดอย่างเนี้ย แล้วมันเป็นอะไรนะเพื่อนๆโอ้ น้ำมันเยอะไปเหรอว่ายังไง บอกไม่ถูกเนาะ ทำไงเริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ไอ้ต้น ก่อนหน้านี้นะที่พี่ศิรัตน์ปลูกไว้อะ ก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะพอมันเริ่มดกๆเข้านะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แคลเซียมก็ใส่ อะไรก็ใส่นะคะเพื่อนๆเนี่ยบอกไม่ถูกเลยมันเป็นที่ เราให้น้ำมันเยอะไป นี่ ดอกเริ่มร่วงแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ยบอกไม่ถูกเหมือนกันนะเพื่อนเนาะ นะนะนะเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ผีเสื้อนะมาแล้วนะเพื่อนๆนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมาเนี่ย คือเนาะบ้านเรามันปลูกผักปลอดสารเนาะ ผีเสื้อแมลงมันก็เยอะนะถ้าผีเสื้อมาเดี๋ยวหนอนมาละเพื่อน เดี๋ยวมันก็มาไข่ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยใจเลยพี่ศิรัตน์ เจอซูกินี่เป็นแบบนี้นี่แบบ แทบหมดแรงเลยนะ <sighs> ไม่ถูกบอกไม่ถูกเพื่อนเลย พาไปดูอย่างอื่นดีกว่า เหนื่อยเหนื่อยเลยเนาะ ต้นไม้มันเป็นนู่นเป็นนี่ไหม แม่พี่ศิรัตน์เก็บไม่หมดนะคะเมื่อวานเก็บมะเขือไปเนาะ เก็บ วานก็เก็บผักได้เยอะเลยนะคะ สงสัยเขาไม่เห็น แม่ศิรัตน์เก็บผักเมื่อวาน นี่ก็ซุดลงไปนะฮะ ยอดมันนะพี่ศิรัตน์ตัดไปละ เก็บไปกินนะแม่พี่ศิรัตน์ ยังไม่โตทันเท่าไหร่เลย แกก็ คนแก่เนาะฟันไม่ค่อยดี <laughs> ก็คงจะกินแบบลูกอ่อนๆดีกว่านะ เก็บไปกินหมดละ บอกไม่ถูกนะเพื่อนๆนะไม่รู้มันเป็นอะไร โอ้ เอาไม่ไหวก็ต้องปล่อยนะเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้มันเป็นไรนะเนี่ย เป็นที่ดินหรือเปล่า มันก็เริ่มแก่ต้นแล้วนะคะเนี่ย เอา ต้นแค่นี้ทำไมออกดอกแล้วล่ะ นั่นนะ ทำไมติดดอกแล้ว ห่วย ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ หมดแรงเพื่อนเลย ติดลูก มัน ออกมาลูกนึง ตะมุตะมิ หมดแรงนะคะเพื่อนๆเอ้ยเนาะตื่นขึ้นมาเจอพืชผัก ฝนตกมันก็ดีอยู่หรอกเนาะแต่โอ้ยมันมากับลมเนาะมันลมด้วยอ่ะ เหนื่อยไปเลยนะคะเนี่ย นี่ทำท่าจะออกดอกนะจะติดให้ป่ะเนาะนี่ อันนี้มันเป็นต้นที่เสริมรากนะ ต้นที่เสริมราก เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนะคะเพื่อน โอ้ยพี่ศิรัตน์หมดแรงเนาะ หมดแรงจะพูดพี่น้องเลย เหนื่อยคนเนี้ย เหนื่อยใจกับพืชผัก กำลังงามๆเนาะพอมาเป็นอย่างนี้แล้วแบบโอ้ย หมดแรง <coughs> เอา <coughs> คุณ ดู กล้วยหักไปแล้ว เห็นไหมคะ นี่ หักลงไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้องมาตัดแล้วนะคะ พอดีอะเนาะมันก็แก่พอดี ต้องมาตัดละ ฝนมาอย่างเดียวไม่เท่าไหร่เนาะเพื่อนๆเนาะมาพร้อมลมโอ้ เมื่อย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  วันนี้มาจมเด้อ จมให้พี่น้องฟัง โอ้นี่ เห็นไหมนี่ตัดใบไปเนาะ ตัดใบแล้วก็เอาเถามันมาจิ้มไว้เพื่อนๆนี่ นี่ เอาเถามาจิ้มไว้เห็นไหมมันแตกยอดมานี่ เถาขนาดนี้ก็มันก็ชำได้เนาะ คราวที่เราชำไว้รู้สึกมันจะอ่อนไปเนาะก็ไม่ติด แต่เถาขนาดนี้เริ่มได้นะคะนี่ แตกยอดมาเนาะ ก็ดีนะก็ท่าดี เอาไปแล้วนะคะพี่น้อง มาจมๆให้เพื่อนๆดูฟังเฉยๆดูยานาง งามดีแท้ เดี๋ยว จะมาตัดกล้วยเนาะ กล้วยก็หัก ลมมันแรงโพด ไปแล้วค่ะไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ